สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแยกนะคะ นี่ค่ะ นี่คือ แก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ อันนี้ก็บ้านไร่วังพยอมก็ได้เอา หัวเง่าเก่านะคะ มาชำเขาไว้ชำอันนี้ก็ชำแบบพิสดารนะคะ คือชำตากแดดนะคะ ไม่ได้ชำในร่ม เหมือนกับคนอื่นเขา ก็คือ เขาเป็นเชื้อรานะคะ ชำยังไงก็เน่าหมดเน่าหมดบาลังพยอมก็เลยชำแล้วก็วางไว้ตากแดดเลยนะคะ ไม่ได้เข้าร่ม ก็นึกว่าเขาตายนะคะสูญเสียไปแล้วนะคะ อุ้ยมาดูอีกทีสินี่ เขาแตกขึ้นมานะคะ นี่ จากลูกเล็กไหลเล็กนะคะ นี่ ไม่เน่าไม่เสีย ก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะนี่ นี่อีกหนึ่งต้น รากยาวมากหัวเง่าเก่าเขานะคะ ตอนแรกกอใหญ่มากแล้วนะคะ ฟอร์มกอก็มี ที่ค่ายทหารหมด เขา ซื้อไปนะคะ ก็10 กว่ากระถาง กระถางละ250 บาทนะคะ กอฟอร์มใหญ่มาก เมื่อก่อนนี้นะคะ ต้นขนาดนี้ขายอยู่150นะคะ เราไปซื้อต้นเขามาครั้งแรกก็150แล้วเราก็มาปลูกขาย มาแยกขายหน่อก็150เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นดินที่ปักชำ ดินร่วงเดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถาง อันนี้ก็จะเป็นชบาเมเปิลนะคะ ต้นเขาจะเหี่ยวแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ กระถางสูงๆเพื่อไว้ขยายพันธุ์ เพราะว่าไปปลูกไว้ ข้างนอกก็น้ำไม่ถึงนะคะ เรียกว่าไม่รอดเลย ใบแห้งหมด ส่วนอันนี้ก็เป็นกระถางที่สั่งมาและตกค้างนะคะ รอบหลังสุดท้ายก็คือเมื่อก่อนปีใหม่ 2024 นะคะ ก็สั่งมา200ลูกนะคะ ก็ เพราะว่าต้นกระถางเก่าก็ชำรุดไปบ้างนะคะ แล้วก็ขายไปแล้วเราต้องแยกอยู่ตลอด แล้วก็พอดีเลยเขาสั่ง รู้สึกว่าจะเป็น เป็นต้นอะไรนะ ก็ต้องใช้8 นิ้วก็เลยสั่งมา200 ลูกนะคะ ก็ยังเหลืออยู่อีก ไม่ถึง50 ลูกนะคะ ก็หมด อันนี้ก็เดี๋ยวเอามาขยายอันนี้ไว้ก่อน คือแก้วสารพัดนึกก็เหลืออยู่เท่านี้แล้วนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เขาเน่าตายก็ คือสูญพันธุ์ไปเลยแล้วก็ ลูก คือไข่เขาไม่มีเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็ลากยาวแล้วนะคะ อันนี้หัวเง่าเขา อันนี้ก็เป็นยอด ถ้าเราจะตัดแค่ตรงนี้ ชำก็ได้นะคะ เพื่อ เขาจะได้ไม่ต้องมา นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะข้างใน เดี๋ยวขอหาปูนแป๊บ คนชำต้นไม้จะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยนะคะ ก็คือปูนนะคะ ปูนแดงปูนกินกระหมาก หรือว่าปูนขาวนะคะ ส่วนเชื้อ ไตโคเดอร์มานั้นก็เอาไว้ราดรดนะคะ ผสมน้ำราดรด ในเวลาที่เราปลูกแล้วนะคะ เผื่อมีปัญหาทางดิน ส่วนอันนี้เรา มาแก้ ในที่ว่าไม่ให้เขาเน่าหรือว่าเป็นแผลลามออกไปในช่วงที่เราไว้ ในกระถางกับดินนะคะ อันนี้ก็ทำความเข้าใจเพราะว่า มีคนรุ่นใหม่อาจจะยังไม่รู้นะคะ ไม่ได้รู้ในตรงนี้ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานเกิดบ้านไร่วังพยอมไม่ได้ทำคลิปลงอีกแล้วนะคะ จะเลิกทำ YouTube ก็ อาจจะ คนรุ่นเก่าก็หมดไปคนรุ่นใหม่ก็มาแทนที่นะคะ อันนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ แล้วเราก็ป้ายแบบนี้ เพื่อกันการเน่าเสียนะคะ ถ้าเง่าใหญ่เกินไปนี่เราตัดสามารถตัดออกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หัวเง่าแบบนี้เราตัดออกได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปชำใหม่ได้นะคะ นี่ค่ะ รากนี่ตัดออกทิ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้เขาสร้างรากใหม่ขึ้นมา ขออย่างเดียวอย่าให้ หัวเง่าเขาเน่านะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ก็คือเป็นหัวเง่าเก่าที่ต้นเขาเจริญเติบโตมากมายมาแล้วนะคะ ต้นหนึ่งประมาณ 30-40 ใบแบบนี้นะคะ แต่ใบจะใหญ่มาก เมื่อเขาถึงระยะเวลาหนึ่ง เขาก็ จะเริ่มยุบนะคะ พอดีเลยช่วงฝนชุกแล้วบ้านไร่วังพยอมไม่ได้เอาเข้าร่มนะคะ ตากไว้ ก็เลยเน่านะคะ นี่ค่ะ เราจะป้ายปูนไว้แบบนี้นะคะ ก็จะทิ้งระยะเวลาไว้สักประมาณ ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วเราก็ เอามา ส่วนหัวเง่านี้ เราก็ลองฝังนะคะฝังไว้ก่อนฝังดินไว้นะคะอาจจะมีการแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้อีกนะคะก็ทำให้เรา ได้หน่อเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเรามาลงกระถางกันค่ะ อันนี้ก็ ลงกระถางใหม่นะคะ ลงกระถาง8 นิ้วเลย นี่ ดินร่วนๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ จะใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ รุ่นนี้คือจะใส่ปุ๋ยเคมีมีหลายคนนะคะถามมาว่าเมื่อก่อนเห็นว่าใช้ จุลินทรีย์อย่างเดียวทำไมเดี๋ยวนี้มาใช้ เคมีปน ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็ เราชำไว้แบบนี้นะคะพอดีเลย เกิดมีลูกค้าเข้ามาเราก็สามารถจำหน่ายได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดินร่วนๆแบบนี้นะคะกดให้แน่นๆนะคะ กดให้แน่นๆนี่ค่ะ เราก็จะได้ต้นไม้ที่สวยฟอร์มสวยแบบนี้นะคะ เราสามารถ อีกประมาณครึ่งเดือน ถ้าใบไม่เหลืองใบไม่ร่วงเราสามารถจำหน่ายได้เลยนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะ ก็เหมือนกันทุกกระถางนะคะ อันนี้เขาก็เป็นหัวเง่าเก่า รากนี่เราตัดออกนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมา ฝัง เพื่อให้เขา แตกรากขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้สารอาหารจากปุ๋ยคอกแล้วก็ดินหมัก ใบหน่อกล้วย เปลือกกล้วยนะคะ และส่วนอันนี้ก็คือ เป็นปุ๋ยเคมีสูตร16 3 ตัว อันนี้ก็ บ้านล่างพยอมทำเตรียมไว้เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกลงมาบ้านล่างพยอมก็จะ ไปปลูกป่าจะไม่มีเวลามาดูแลตรงนี้ ไม่มีเวลามาใส่ ปุ๋ยคอก ไม่มีเวลามา ปักชำใหม่นะคะไม่มีเวลามาเปลี่ยน ก็เตรียมทำไว้เลยให้เขากินปุ๋ยเคมีแทนไปก่อนนะคะ ลากตัดออก นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยเคมีอันนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ3 เดือนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเพิ่ม เป็นปุ๋ย ละลายช้า ชื่อว่าออสโมโคสนะคะ หาซื้อได้ตามร้าน ต้นไม้ทั่วไปนะคะ หรือตามออนไลน์ก็มีนะคะ ตาม Shopee ก็มี มากมาย หลายรุ่น อันนี้ก็ บอกให้น้องๆรุ่นใหม่นะคะ ที่จะคิดเลี้ยงต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ปลูกทำอะไรก็ไม่ดีเท่าปลูกต้นไม้นะคะทำให้เรา มีความ สดชื่น มีความสุข มีความสุขที่ได้อยู่กับต้นไม้ อันนี้ถ้าใครไม่เคยนะคะ ลองดูได้นะคะ เพราะว่าหลายๆคน ที่ว่าไม่ชอบต้นไม้ เดี๋ยวนี้ก็หันมาปลูกต้นไม้นะคะ อย่างหลานสาวของบ้านไร่วังพยอมเขาเป็นข้าราชการ และเขาก็เป็นคนที่ไม่ชอบ ปลูกต้นไม้ ไม่ชอบปลูกต้นไม้ ไม่ชอบเลี้ยงสัตว์ ไม่อะไรเลย อ่านหนังสือ อย่างเดียว ปัจจุบันนี้ก็ มีปัญหาเนาะปัญหาในการทำงานนี่แหละ สารพัดอย่างก็ยิ่งเครียด ไปดูหนังดูละครก็เดิมๆนะ ก็มันก็เท่านั้น เขาก็มาที่บ้านไร่วังพยอม มาอยู่ 2-3 วันช่วง วันนักขัตฤกษ์ที่เขาไม่ต้องไปนะคะ เขาก็เห็นบ้านไร่วังพยอมนั่งทำงาน ชำต้นไม้ทั้งวันทั้งวัน เขาก็นั่งดูนอนดูทุกวันทุกวัน ไอ้นู่นอะไรไอ้นี่อะไร ก็ดูไปศึกษาไปเรื่อยๆ ก็จะมีน้องแมว แม่หนูดำ มาเล่นด้วย น้องหมาตัวเล็กๆมาเล่นด้วย ก็ลบกับหมามั่ง ดูโต๊ะทำต้นไม้บ้าง ลบกับแมวบ้าง คุยกับแมวบ้าง ก็ดูมีความสุขดี โดยที่เราไม่ต้องไปขนขวายหาความสุขจากนอกบ้าน ไม่ต้องวิ่งไปหา เที่ยวผับเที่ยวบาร์ อะไรให้ เสียเงินเปลืองเงินเปลืองทองเปลืองสุขภาพเราด้วย แล้วก็บอกเขาทุกวันทุกวัน ปัจจุบัน เขาก็เอาน้องหมา ไปเลี้ยง2 ตัว เอาต้นไม้ไปเป็นคันรถเลย เอาไปปลูกที่บ้านที่อ่างทอง บอกเอาไปปลูกนะแล้วดูแลด้วยนะ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเอาไปปลูก เสียดายต้นไม้ ต้นไม้ราคาสูงสูงทั้งนั้น เขาก็ ไปปลูก แต่เขาไม่ใส่กระถางพลาสติกแบบเราหรอก เขาก็สั่ง กระถางดินเผามาเลย เป็นหลายๆร้อยลูก ใส่ตั้งฐานอย่างดีอย่างสวยงาม เต็มไปหมด ก็สวยงามดี ก็มีจิตใจที่ดีขึ้น คลายเครียดไปได้เยอะ กลับมาแต่ทำงานเหนื่อยๆก็ เดินดูต้นไม้ มีน้องหมาเดินตาม พอดีเลยแมวจรมาอาศัยอยู่เขาก็เลี้ยงไว้ ก็มีความสุขดี ตอนนี้ก็ไม่บ่นว่าปวดหัวเวียนหัวหน้ามืดเครียดเลย นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับแก้วสารพัดนึก เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ แก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นตัวผู้ก็เป็นของมาเลที่จะใบหยักๆนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนี่ไม่รู้สาบสูญไปไหนเลยนะคะ หรือว่าหาไม่เจอหรือว่าตั้งจนหาไม่เจออันนี้เดี๋ยวต้องคอยดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของบ้านไร่วังพยอมก็ ถึงจะว่าเหลือน้อยลงก็ เกือบเกือบพันกระถางนะคะสำหรับต้นไม้สารพัดอย่างนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ